ที่จะเดินทางในเทศกาล ครับโดยเฉพาะยิ่งการท่องเที่ยวก็จะเป็นการเสริมให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ซึ่งนอกจากเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วความปลอดภัยก็ต้องมีพร้อมกันไปด้วยที่ พระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มี ความห่วงใยแล้วก็มีข้อสั่งการไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในช่วงเทศกาลตามการบัญชาของพระท่าน เศรษฐาทวีสินนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นครับ การท่องเที่ยวนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ รัฐบาลเองก็มีวันหยุดที่ต่อเนื่องหลายวันนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ในศูนย์ อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล 2567 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับก็การบาดเจ็บล้มตายก็ต้องน้อยลงด้วย นะครับแต่หากการจับน้อยลง แต่การบาดเจ็บนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีผู้สูญเสียมีการสูญเสียทั้งรถ
ท่านคะ
วันนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ทำการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเราก็ทำมาเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลที่หยุดยาวนะครับเราเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะใช้รถใช้ถนนเนี่ยจำนวนมากสิ่งที่เราคาดหวังก็คือการลดอุบัติเหตุนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อ10ข้อหาหลักซึ่งเรา มีนโยบายไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยการไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับการวิ่งย้อนศร รถที่อยู่ในสภาพไม่เหมาะสมการฝ่าฝืนสัญญาณไฟนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะได้ประชาสัมพันธ์ไปซึ่งเราเรียกว่า10ข้อหาหรือ10รถขมนะครับอย่างน้อยที่สุดครับก็อยากให้ประชาชนทุกคนนะครับตระหนักรู้เรื่องกฎหมายจราจรนะครับซึ่งทุกคนทราบดีนะครับเราหวังว่าจะไม่เกิดเหตุโดยเฉพาะยิ่งการสรุป ค่าเฉลี่ย3ปีย้อนหลังนะครับมีผู้ที่เสียชีวิตประมาณ 2,600 นะครับเราก็คาดหวังว่าปีนี้เราจะลดลงให้เหลือ5ลดลง 5% นะครับผมเชื่อว่าอุบัติเหตุนั้นคำว่าอุบัติก็คือการเกิดขึ้นเหตุก็คือเหตุที่ไม่ได้คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมชาติก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับที่จะต้องให้ความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ช่วงก่อนเทศกาลและก็หลังเทศกาลไม่ว่าจะเป็นวันที่ 11 นะครับพรุ่งนี้ผมก็จะขึ้นเครื่องนะครับเพื่อจะไปตรวจการจราจรและหลังวันที่ 16 ซึ่งจะเป็นวันที่คนจะกลับนะครับเริ่มกลับแล้วทยอยกลับซึ่งตอนนี้ก็มีบางคนก็เดินทางไปแล้วครับ ผมคิดว่าช่วงพีคที่สุดน่าจะเป็นวันที่ 11 ครับ 11 ครับแล้วก็กลับน่าจะเป็น 17 ครับเพราะว่า 16 เองก็จะเป็นทุกคนก็จะออกมาพร้อมๆกันนะครับบางคนก็ลาล่วงหน้าไปแล้วซึ่งเราไม่กลัวครับว่าประชาชนที่มาเนี่ยจะมากหรือน้อย นะครับเราพร้อมที่จะบริการไม่ว่าการจะเปิดเลนพิเศษไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องการพักผ่อนนอนหลับซึ่งตำรวจทางหลวงและตำรวจพื้นที่จะร่วมกันในการบริการนะครับอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับให้ดีที่สุดครับเต็มกำลังความสามารถที่ตำรวจเรามีครับ
ประเมินตัวเลข
ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นทุกปีแหละครับมันเป็นธรรมชาติของ ของการจราจรอยู่แล้วรถคนถนนเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักในการที่จะควบคุมครับ ส่วนจะมากหรือน้อยนั้น เราก็จะสรุปเป็นแต่ละวันครับ ว่าปีนี้กับปีที่ผ่านมาในวันเดียวกันเนี่ยปีไหนจะมากกว่ากันครับ
มีเส้นทางจราจรไหนที่น่ากังวลไหมคะ
ก็เป็นปกตินะครับเส้นมิตรภาพครับไปสายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือเส้นลงใต้นะครับ แล้วก็เส้นขึ้นเหนือนะครับมันจะมีอยู่ 3-4 เส้นหลักครับ
เหมือนช่วงหลังๆมีปัญหาเรื่องของรถไฟฟ้าที่
ผมอยากจะให้ทุกคนได้พักผ่อนเต็มที่ อย่าเพิ่งไปรื่นเริงอย่าไปเสพสุราหรือดื่มมากนักนะครับ ไปถึงที่หมายแล้ว คุณก็อยู่ที่บ้านไม่ต้องออกมา เพราะถ้าออกมาก็จะเกิดในปัญหาในถนนเส้นรองนะครับ คือถนนชนบท ถนนของ ทางหลวงชนบท หรือถนน เทศบาลต่างๆ อันนี้คือปัญหาที่จะเกิดขึ้น และผมเชื่อว่าการเสียชีวิตจะเกิดขึ้นในช่วงตรงกลางมากกว่าหัวและท้ายครับ เพราะหัวและท้ายเนี่ยรถจะติด เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆครับ
มีการกำชับตำรวจ